รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวั j a p a สนับสนุนโดอยอีออน365วันอีออนให้คุณเติมเต็มความสุขไม่รู้จบ้โโโคบาางว่สวัสดีตอนเย็นๆกับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโก้ย Japan รายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุน<อ>่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโก้ย วันนี้นะคะขอเปิดรายการด้วยความสนุกสนานน่าตื่นเต้นของฮิโรซังที่วันนี้พิเศษมากๆด้วยการพาคุณผู้ชมย้อนวัยสมัยวัยรุ่นด้วยการพามาเที่ยวซึมซับบรรยากาศฤดูร้อนของประเทศญี่ปุ่นค่ะในช่วงฤดูร้อนที่มีเพียงแค่3เดือนในรอบปีอย่างนี้คนญี่ปุ่นเขาตั้งตารอคอยที่จะไปทํากิจกรรมสนุกๆที่สามารถทําได้เฉพาะในฤดูร้อนเท่านั้นจะเป็นอะไรนั้นตามฮิโรซังของเราไปกันดีกว่าค่ะสวัสดีครับฮิโรครับ ตรงนี้นะครับหน้าร้องของประเทศญี่ปุ่นนะครับอยู่ในโตเกียวที่นี่ก็คือโทชิมะเอ็มสวนน้ำอยู่ตรงกลางของโตเกียวนะครับวันนี้ผมจะแนะนําหน้าร้องของโตเกียวเป็นยังไงนะครับมีค่าเข้านิดนึ่งนะครับสี่พประมาณพันห้บาทนะครับถ้าเด็กๆก็ประมาณพันพันสองบาทนะครับโอ้ยแย่ๆถูกนะผู้ใหญ่นะครับสองพันสองเยนนะครับประมาณ700บาทนะครับถ้าเด็กๆก็ราคารอดรอนนิดนึงหกร้อบาทนะครับวันนี้นะครับผมเต็มตัวเรียบร้อยแล้วครับ ดูสิครับหน้าร้องไปโอ้โห เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมมากเลยนะคะฮิโรซังแถมยังใส่กางเกงมวยไทยมาซะด้วยนะคะนี่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมถือเป็นช่วงฤดูร้อนเต็มขั้นของประเทศญี่ปุ่นซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ยวเวลากลางวันนั้นไม่ได้ต่างจากเมืองไทยเราเลยนะคะคืออยู่ที่ประมาณ34-36องศาเซลเซียสแต่เนื่องจากญี่ปุ่นนะคะเป็นประเทศเกาะมีภูเขารายล้อมมากมายความชื้นสัมผัสจึงค่อนข้างสูงทําให้รู้สึกเหนอะหนะเหนียวตัวพวกเขาจึงต้องสรรหาสารพัน วิธีนะคะมาดับร้อนจนกลายเป็นสีสันอย่างหนึ่งประจำปีที่หลายคนรอคอยค่ะครับขึ้นมาแล้วใส่กล้องว่ายังไงนะฮะโอ้ยได้เหรออันนี้มาแล้วนะครับใส่กล้องโอ้ไม่เป็นไรผมผู้ชายไม่กลัวไม่กลัวโอ้ช่วยว้าจไุไปว้า <laughs>

คุณผ,ผู้ชมครับผมตอนนี้น้ำตาไหลนิดนึงนะครับเพราะว่าเออ่ยุ่งเข้า <laughs> ต่อไปนะครับ <c oughs> เราทำให้เสียงหายนะ <c oughs> โคกสุคริวครับ <c oughs> ไปแล้วนะครับ คนตาข้องครับคนตาข้องอย่าจิงก้องนะครับยาไปกูเลยอย่าไปอย่าอย่าไปเลย เป็นปนน้ำตาไหลาใช่ไหมครับอันนี้นะครับเมื่อกี้พอดีมะเรงวานเข้าตาะครับตอนนี้แหละ,ค,ะครับเอกี้ไปตกครับอากิคอรปรบมือให้กับความกล้าหาญของฮิโรซังเลยค่ะเห็นภาพแล้วก็หวาดเฉียวแทนเลยนะคะนี่ดูจากสีหน้าแล้วอากิว่าฮิโรซังของเราพักสักนิดก็ดีนะคะแล้วไปเที่ยวสวนน้ำกันต่อในช่วงหน้าค่ะ สุยอดญปุ่สุดยทีบีเพื่อประสบการณ์ในการเดินทางที่ดีกว่า ตอนนี้ที่ราซังของเรานะคะพร้อมที่จะพาเราไปลุยสวนน้ําแล้วล่ะค่ะแต่ระหว่างทางนะคะที่เราจะเดินไปสวนน้ำเนี่ยก็สังเกตเห็นค่ะว่าวันนี้คงมีกิจกรรมพิเศษของกลุ่มโคสปุระหรือว่า คอสเพลย์ค่ะคอสเพลย์นะคะเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นญี่ปุ่นค่ะซึ่งที่โทชิมะเองนะคะก็จะมีกิจกรรมคอสเพลย์กันทุกเดือนส่วนใหญ่ก็เป็นการแต่งตัวเลียนแบบการ์ตูนเกมหรือว่าภาพยนตร์นะคะรวมทั้งการเลียนแบบท่าทางของตัวละครนั่นเองค่ะแล้วก็มาเดินถ่ายรูปกับบรรยากาศสวยๆที่นี่พบปะเพื่อนๆนะคะที่ชอบคอสเพลย์เหมือนกันนะคะซึ่งดูๆแล้วนะคะแต่ละคนนี่ก็จัดเต็มมากค่ะคข้าวิจริงๆนะคะนี่ก็นิโก็นี あなたのハートにニコニコに笑顔を届ける矢沢ニコニコニコニーって覚えてラブニコ。 จากสวนสนุกนะคะเราไปต่อกันที่สวนน้ําดีกว่าค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าฤดูร้อนของญี่ปุ่นนั้นเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆรวมทั้งผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะรอคอยเพราะด้วยความที่ญี่ปุ่นนั้นเป็นเมืองหนาวและมีพื้นที่จํากัดนะคะจึงไม่ค่อยจะมีสระว่ายน้ํามากนะะักค่ะจะสังเกตได้จากโรงแรมในญี่ปุ่นนะคะน้อยมากนะคะที่จะมีสระว่ายน้ําส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นออนเซ็นซะมากกว่าดังนั้นนะคะเด็กๆส่วนใหญ่จึงชอบหน้าร้อนค่ะเพราะเขาจะได้มาเล่นน้ํากันที่สวนน้ําแบบนี้ กำลังเล่นสปีดสไลเดอรครับว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้ทุนเต้งครับเล่นแบบนี้ไม่ค่อยได้นะได้แต่ว่าเนาะไม่บ่อยอะ่ะอ,อต้องไว้รุ่นนั่นแหละยังไงตลองดูะครับพูดแล้วทำไมต้องทำหน้าแดงด้วยล่ะคะฮิโรซังนึกถึงตัวเองตอนหนุ่มๆและเขินละสิคนเยอะเหมือนกันนะที่นี่โอ้ โซนนั่นเนี่ยมาถึงยอดนะครับยอดเข่าแล้วนะครับนี่แข่งว่าเพลสิบเก้าเมตร่องข้างสูงน,นะครับคืออะไรนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยเอาไมค์กออกดีกว่านนะ สวนน้ำโทชิมาเองนะคะมีวอเตอร์สไลด์กว่า25สไลด์ให้เลือกเล่นนะคะและมีสระน้ำถึง6สระหลากหลายรูปแบบด้วยกันเพื่อรองรับปริมาณคนที่เข้ามาเที่ยวในแต่ละสัปดาห์ดูได้จากจำนวนคนที่รอเล่นสไลเดอร์สิคะแม่แต่ละคนต้องมีความอดทนและตั้งใจมากๆเลยนะคะเพราะว่ารอคิวเล่นแต่ละอย่างนั้นโอ้โหต้องรอกลางแดดและใช้เวลารอนานเกือบชั่วโมงเชียวนะคะ วันนี้อากาศร้อนมาก35องศานะครับที่นี่ไม่ใช่เขาใหญ่นะครับคนญี่ปุ่นเวลาหน้าร้อนเนี่ยมาแบบนี้นะกันเต้นจริงๆดูสิครับสายกว่าเนี่ยครับกันเต้นฮะสำหรับเด็กวัยรุ่นเนี่ยที่นี่สำคัญมากเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยมันเดทกันที่นี่โอเคเดทกันเจอๆก็ได้ช้อปปิ้งได้ใช่ไหมครัแต่ที่นี่ค่อนข้างเปิดนะฮะก็เลยสำหรับไวรุ่นสังเกตไหมครับมึงมึงเคิร์นอ่ะเคิร์นนิดหน่อยอ่ะ โอ้ยแฟนผมเนี่ยสวยนะสวยก็เลยอยากมาอวดที่นี่ครับประมาณนี้ครับยังไงเดินเล่นกันนะครับดูแล้วนะคะที่นี่ไม่ได้เป็นที่ถูกใจเฉพาะเด็กๆแล้วนะคะจุดนี้เพราะฮิโรซังของเราก็แลดูจะสนุกสนานกับวันนี้อยู่ไม่น้อยเลยนะคะงั้นอากิให้ฮิโรซังเล่นให้เต็มที่เลยละกันนะแล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้ายังมีความสนุกตื่นเต้นที่คุณผู้ชมคาดไม่ถึงรออยู่ห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาดนะคะนี้โอ้ สุดยอดสุดยอด j a สุดยอด j a p b เพื่อประสบการณ์ในการเดินทางที่ดีกว่าภารกิจพิชิตความคุ้ม วันนี้ขอแนะนำร้านราเมงจากเกาะฮอกไกโดอย่างฮอกไกโดราเมงซันโตกะที่ตั้งอยู่บนชั้น6ของเซ็นทรัลเวิลด์ฝั่งอิเซตันราเมงซันโตกะไม่ได้มีเมนูเด็ดแค่เพียงราเมงเท่านั้นแต่ยังมีเมนูหมูที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีโดยเฉพาะส่วนที่เป็นแก้มหมูหรือโทโรนิคุในแต่ละวันจึงมีเสิร์ฟจ,จำนวนจำกัดเพียง25ชุด เมนูนี้จึงเหมือนกับเป็นซิกเนเจอร์ดิชของทางร้านนอกจากนี้ยังมีเมนูใหม่เอาใจคนรักสุขภาพอย่างยาไซเฮียชิราเมงบะหมี่เย็นเสิร์ฟพร้อมสลัดผักรวมผสมกับรสชาติกลมกล่อมของน้ำปลาพริกแบบไทยถูกใจคอราเมงชาวไทยอย่างแน่นอนค่ะอร่อยสุดคุ้มเมื่อรับประทานอาหารในราคาปกติตั้งแต่250บาทขึ้นไปแล้วชำระด้วยบัตรเครดิตของเราก็รับส่วนลดไปเลย10ครับ สนับสนุนโดยอีออนเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ <laughs> ก็คงจะเล่นสไลเดอร์กันจนเหนื่อยไปแล้วนะคะถึงพาเรามาหาอะไรอร่อยๆอกินเพิ่มพลังก่อนจะไปสนุกกันต่อว่าแต่ที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างคะฮิโรซังอันนี้เขียงว่าบาคดังยากินะครคนไทยทุกคนคุณรู้จักทาโกยากิใช่ไหมแต่นี่บาคดังเนี่ยหมายความว่าระเบิด <laughs> ระเบิดนะครับไม่ใช่ตาเกาะนะครับระเบิดเลยนะฮะใหญ่แค่ไหนนะฮะใหญ่ดูครับนี้อ like ้อันนึงเนี่ยเท่ากับกินเจ็ดอันใหญ่คับแต่อันนี้มาร้อนหนักนะเดี๋ยวไปร้านข้างๆดีกว่ามาหน้าร้อนนะฮะสระน้ำแบบนี้ครับต้องมากินขนมหวานนะฮะชื่อว่าอันนี้ผมไม่รู้จักครับแต่ โรคิวนาเขาเลยรออยู่เหมือนกันนะฮะดิปปินโดซ์ไอศครีมนะฮะเขาเขียนว่ารสชาติลบ40องศามหัศจะเยี่สิบดนนคุณทาลบส0องศาจริงเหรอจะเอยสตสครขุณาสามร้อยแปดสิบขอบารได้รับราคาประมาณ120บาทนะครับลองชิมดูครับ เรนโบ้รสชาติเรนโบ้เป็นยังไงอ๋ออ๋อสดชื่นรสชาติหลายแบบครับอ่ารู้สึกสตรอเบอรี่บ้างอ่าสับป,ปะรดบ้างอ่ามีรสชาติแอปเปิ้ลด้วยนะครับผสมเลยโอ้ยอร่อยมากเยี่ยมมากเลยอืมครับเรนโบ้ครับ <Rainbow S 2> ของกินที่นี่นะคะก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะแต่อากาศร้อนร้นแดดแรงแรงแบบนี้นะคะได้ไอศครีมหรือว่าน้ำแข็งใสเย็นสดชื่นไปแล้วก็มีแรงที่จะไปลุยต่อกับไฮไลท์ของวันนี้แล้วล่ะค่ะเอ้นั่นเขาไปยืนมุงอะไรกันคะเนี่ยรีบตามกันไปดูกันดีกว่าค่ะ ยังไงบ้างคะอึง้งทึ่งกันไปเลยใช่ไหมล่ะคะที่เห็นคนเยอะแบบนี้เพราะเขารอเล่นคลื่นยักษ์กันที่เซิร์ฟพูลซึ่งเป็นคลื่นที่สร้างขึ้นมาเรียนแบบคลื่นในทะเลค่ะวันหนึ่งนะคะจะมีเพียง2รอบเท่านั้นคือช่วง11โมงและบ่าย2โมงค่ะดังนั้นเราจึงเห็นทุกคนนะคะทั้งเด็กและผู้ใหญ่ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมาเล่นคลื่นยักษ์ค่ะเมื่อกี้เห็นใช่ไหมเจ้าหน้าที่อะรอคนนะอย่าเข้าไปนะนีเสียงทุกคนวิ่งเข้าไปเลย ผมก็ตกใจคืออะไรขึ้นฮ้ยเผมก็อยู่ในเหมือนเครื่องสักผ้าค่ะมันอกี้เอาเอาววนนี้ไม่ต้องสักเสื้อแล้วล่ะประมาณนี้ครับผู้หญิงผู้ชายผู้สูงอายุวัยรุ่นเด็กไม่เืออายุเลยฮะเข้าไปหาเครื่องเลยโทชิมาเอง カイサンパー、トップは一分二五。乾杯。ね、ならまあ、こんにちは、すみません、ちょっといいですか。あの、ちょっと行きたいんですけども、あの、日本の夏ってね、あの、今。暑いじゃないですか。はい、で、こういう年前みたいな、こういう風に、ね、よく遊びに来られるんですか。よく夏は来ますね。は,ねはい。好き、こういうの。はい。好き。好き。好きえ、海とかは行かないんですか、あまり。海は。えー、最近はあんまり行かないですね。えー、なんでですか。あの。 砂がやっぱりすごくつくのが嫌なのと、あ,えー、あとアトラクションがあんまりないじゃないですか。ああ、なるほどね。あのコースターとか、えー、水で遊んだりする。はい、ああ、なるほどね。で、海の波の方が。えー 危険なので、あ、そういうのもありますね。ここの波の出るプールの方が安全ですから、そういうのを含めるとやっぱりこういうところへ来た方がいいかな。安全に家族で遊べるってことですね。そうですね。なるほどね。でもばあの例えばタイのパタヤビーチとか、はい。あとホワヒンのビーチとかありますけど、あとは去年行きましたよ。行きましたやっぱり。あいあ、それは嬉しいお話です。すみません、お邪魔しました。ありがとうございます。 楽しんでね。はい。楽しんね。緊張してる？オッケー。で、は、ありがとうございます。どうも。こんにちは皆さん。こんにちは。タイの人って不思議に思うんですよ。なんでこの夏なのにみんなあの海行かないのかなと思って。よく来るんですか年間こういう。年間毎週来てます。毎週。毎週。まあどこ行ってきた。えなんでですか毎週来るの。え海は遠いよね。遠い。遠い。だって。

โทมิยมุนต์หรอครับใช่คับผเร็อตครับเโそうなんですね。すいませんお邪魔しました。いやいやいや。ป็นยังไงบ้างครับวันนี้นะครับหน้าร้อนสุดๆนะครับในโตเกียวนะครับผมเเคนแล้วงานใช้ชีวิตของโตเกียวหน้าร้อนนะครับทำไมไม่ไปทะเลใช่ไหมฮะคนน้อยดี มันไม่ฮะสำหรับเขาเนี่ยทะเลเนี่ยมีมีเครื่องบางทีมีเด็กๆแบบนี้นฮะเนาะบควัวก็ออกมาเล่นน้ําอันตรายมากค,ครับเขารู้สึกแบบนั้นนะฮะก็เลยเขาก็มามาเล่นน้ําแบบเอ่อแบบตชิมายมแบบนี้นะครับเขาก็รู้สึกว่าปลอดภัยเด็กๆก็เล่นได้เต็มที่แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นเยอะๆใช่ไหมครับอันนี้สนุกกว่าผาพูดแบบนี้นะครับแล้วก็ สำหรับวัยรุ่นนะครับเขาก็ถ้ามีตะแเลใกล้ๆโอเคนะแต่ว่ามันโตเกียวใหญ่มากใช่ไหมฮะและ้วก็ในกลางเมืองโตเกียวนี้มีสระน้ําแบบนี้เนาะใหญ่ๆนะเขาก็มาเล่นกันแบบนี้สะดวกกว่าประมาณน,นี้แหละฮะคนเยอะแต่มีอะไรให้เล่นเยอะนะฮะแล้วก็มีพลังเยอะเนี่ยมันสนุกแบบนี้นะครับอันนี้แหละหน่าร้องก่อนโตเกียวการใจชีวิตวันหนึ่งแบบนี้นครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ ญี่ปุ่นมีซีดูดูน้าร้องคือสิ่พิเศษช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงสะทองบนมใบหน้ารอยยิ้มของคุณช่างดูสดใสฮิโร ในสัปดาห์หน้าค้าช็อปต้องห้ามพลาดนะคะเพราะเราจะพาคุณไปย่านช้อปปิ้งราคาถูกที่มีร้านค้ามากกว่า1,100ร้านตั้งเรียงราย,รายรอให้คุณมาจับจ่ายไม่ว่าจะเป็นของพื้นบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่สำคัญมีร้านขายของแบรนด์เนมมือสองที่ราคาถูกมากสำหรับวันนี้นะคะคงต้องลากันไปก่อนกินข้าวเย็นให้อร่อยแล้วมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะそれではまた会いましょう